สวัสดีครับ กลับมาพบกับ Tech Toys นะครับ วันนี้ผมก็อยู่ที่ C Space เป็น C Space ของพี่ C เป็น Co-working Space สำหรับเกี่ยวเรื่อง Design Thinking Robotics Coding แล้วอะไรก็ยังไม่ค่อยแน่ใจนะครับ รู้สึกว่าผมต้องไปถามพี่ C โดยตรงเลยก่อนว่าที่เนี่ยมีอะไรบ้างไปไปดูดีกว่า สวัสดีครับอ่าตอนนี้ก็อยู่กับพี่ซีนะครับก่อนอื่นนะครับ
สวัสดีค่ะ
ต้องยินดีด้วยนะครับกับ C Space I'm very happy เลยนะครับ
ขอบคุณมาก เลยน้องจัสติน ดีใจมากที่เห็นหน้าน้องจัสตินรู้สึกเหมือนเห็นพี่จอนมาด้วยนะคะ
ใช่
ก็ดีใจอยากต้องให้มาเรียนนะต้องมาเรียนที่นี่นะรู้สึกชอบอะไรบ้าง
ใช่ไม่ผมอยากมาเรียนแน่นอนใช่ ผมสำหรับผมชอบ Design Thinking
อืม
เพราะว่าเป็นสิ่งที่คือผมก็กำลังกำลังเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่อง ยู เอ็กซ์ ยู ไอ อยู่ แล้วก็รู้สึกว่า
ค่ะ
Design Thinking is part of it.
อืม
Anyways ก็วันเนี้ยคือผมมีคำถามคือว่า C Space อะคือ what's the goal of it ที่ที่พี่ซีเห็นอะ the goal of it หรือ end game ของตัว C Space อะครับ
อืม เป้าพี่คือพี่อยากได้สินค้านวัตกรรมเยอะๆ พี่อยากขาย อยากให้แบบอย่างเหมือนคนที่มาเรียนกับพี่ทุกคนนะอย่างจัสตินนะพี่อยากให้กลับไปแบบคิดว่าเราอยากทำของอะไรขึ้นมาชิ้นหนึ่ง
ครับ
บางทีมันอาจจะเป็นของที่มันธรรมดาธรรมดาเลยก็ได้นะ
อืม
แต่ว่าแก้ปัญหาบางอย่าง แต่ก็อยากให้มันลงมือทำแล้วก็ออกแบบแล้วก็มีอ่ะมี prototype มันขึ้นมาหนึ่งชิ้น
ครับ
แล้วนั่งคิดกับมันจนมันสามารถเป็นสินค้าได้จริง ๆ
อืม
เราเราอยากเห็นสินค้านวัตกรรมที่มากขึ้นค่ะ โดยที่บางทีมันไม่ได้ต้องแบบ very high tech
อืม
บางทีมันเป็นแฟชั่น lead กับฟังก์ชันสองแบบประกบกัน ก็อาจจะแบบผู้หญิงด้วยนะรู้สึกว่า
ใช่ใช่
ของบางอย่างก็แบบเจ๋งจังเลยไปยืนดูด้วยความแบบ บางทีพี่ก็ดูนั่งดูเหยือกน้ำแล้วรู้สึกว่าอ๋อ
ใช่ใช่ สวย
มาเหยือกน้ำนี้มันมันมีฟังก์ชันอะไรหรอก็ก็ก็ได้คิด
ครับ
และตราบใดที่มนุษย์ได้คิดพี่ว่าเราเราต้องให้ความสำคัญกับคุณค่าของไอเดียเราให้มาก ๆ เพื่อที่จะได้มีของด้านไอเดียขายในตลาดเยอะ ๆ ค่ะ
แล้วที่จะมาเรียนที่เวิร์กช็อปนี่เรียกว่าเป็นเวิร์กช็อปหรือเปล่าครับหรือว่าเป็นเวิร์กช็อปครับ
เวิร์กช็อป
ก็จะมี Design Thinking Coding Robotics แล้วก็มีอะไรอีกไหม
มีค่ะ ก็น่าจะมีตามมาอยู่เรื่อยๆ จริงๆ partner เราเราก็เอ่อเรียกว่า
อ๋อ
trial หลักสูตรด้วยกันเนาะ partner บางคนที่เขามีหลักสูตรดีๆ ของเขาอยู่แล้ว แต่เขาไม่มีพื้นที่นะเราก็welcome ว่าให้เขามาลองมาเจอกันกับเรา
ครับ
เราโปรโมทหลักสูตรให้แล้วลองดูซิfeedback การเรียนเป็นยังไง
ครับ
เราก็อยาก observe เหมือนกันว่าการเรียนพวกนี้มันมีปัญหาอะไรที่มันไม่สนุก ไม่ตอบโจทย์หรือเรียนไปแล้วได้อะไร
อืม
คือเราต้องการ key takeaway ที่สำคัญของการเรียนด้วย แต่หลักสูตรที่วันนี้เอามายกตัวอย่างให้ได้เห็นเนี่ยเป็นหลักสูตรทั้งในแล้วก็ต่างประเทศที่ได้รับการยอมรับ
อืม
แล้วก็เกิดขึ้นมาแบบเรียกว่า มืออาชีพมากๆอยู่แล้ว
ใช่ใช่เห็นแล้วคืออุปกรณ์ข้างในสวยมากใช่
แล้วของใหม่มากของใหม่มาก
ทรี ดี printing ผมเอ๊ะไอตัวนี้ผมรู้สึกว่าเป็นตัว top of the line นะผมไปเห็นอยู่ใช่แล้วก็
ใช่ใช่ ใหม่ที่สุดที่พี่จะขุดมาให้ได้
ใช่ <laughs> ใช่ใช่ครับ
ในตลาดมีอะไรใหม่สุด พี่ก็แบบขอใหม่สุดแล้วก็ของเล่นก็เหมือนกันนะคะ
อืม
ที่เป็น coding toy เนี่ย ใหม่ที่สุดที่ C Store จะไปหามาได้ เราก็จะเอามาให้เล่นที่นี่ แล้วก็เล่นกันเป็นหลักสูตร ไม่ใช่แค่ซื้อไปแล้วแบบต้องเล่น อันนี้คือคุณไม่ซื้อได้คุณมาเรียนนะคะ
ครับ
แล้วก็ตอบโจทย์ตัวเองนะเพราะบางทีคุณพ่อคุณแม่บางทีไม่ได้ล้ำมากซื้อของเล่นล้ำมากเรางง
ใช่ใช่
นะก็มาเรียนกันเป็นหลักสูตรเพื่อให้ทันตลาดโลก แล้วก็ร่วมคิดทำของพวกนี้ด้วยกันค่ะเอาเป็นว่าถ้าใครแบบฟังดูแล้วนะคะชอบสนใจหลักสูตรนี้นะคะ
ครับ
มาเจอกันค่ะ ก็ผ่าน Facebook See Me Again ก็ได้
อืม
แล้วก็ซีก็เปิด Facebook ตัวใหม่ล่าสุดนะคะ ชื่อว่า C Space หนึ่งศูนย์หนึ่ง นะคะ ก็เป็น หนึ่งศูนย์หนึ่ง เพราะว่าที่เนี้ย เราต้องบอกว่าเป็นสาขาแรก
ใช่
แต่ก็หวังว่าจะไม่ใช่สาขาเดียวแล้วกันก็เราจะทำที่นี่ให้ดีที่สุดเพื่อเป็นการ
อ๋อ
exercise หลักสูตรเรียนรวมไปถึงเอาความสำเร็จของคนที่เรียนที่เนี่ยสินค้าเขาเป็นตัวตั้งเลย ยิ่งคนรวยมากขึ้นจากที่นี่ได้จะ
อืม
fulfill ความฝันเรามากนะคะ
อืมใช่
ก็มาเยอะๆนะคะ